สวัสดีค่ะ พ้อเฮาอีกแล้วค่ะ กับช่องถิ่นอีสานคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ พบพ้อคือเก่าครับผม กับโก้ถิ่นอีสานครับผม ครับ พบกันพบพ้อวันนี้ยายแจ๋วมาถึงกะต่าน้อยนี่ สงสัยสิพ้อเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย แบบนี้สงสัยสิได้เก็บเห็ดอีกแล้วครับผม โกโก้ทำงานอยู่แล้วครับพี่น้อง
โอ้ แม่เห็ดปวกบ่นี่ อ้าว
เห็ดปวก เห็ดระโงกเพิ่นครับผม โกโก้มาทำงานอีกแล้ว รอบสองบ่ละปีนี้
ออกอยู่เรื่อย
ๆ รอบสองรอบสามออกอยู่เรื่อยๆ เนาะ ครับพี่น้อง โอ้
มีเห็ดอันนั้นแกมพร้อมตัวนี้ไหม
ไส
เห็ดปวก
เห็ดปวกออกเลย เห็ดปวกออกครับ นานช่วงนี้ครับผม
เป็นแถวปานปลูกเนาะ เอาลึกแล้ว
ออกแบบมีระเบียบเนาะ เป็นแถวแล้วเนาะ
แม่น
ส่งฝ้าวแล้ว
เอาอันนี้ออกก่อนเนาะ มันบ่คักว่ะ
โอ้ บ่ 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 บ่ออกละ บ่ออก
ออกรถแล้ว
ออก เอาแล้วแต่ซั่น ไว้เสื้อไปแนมแน่ตัวที่
กินเบิดคักหลายมันก็บ่ออกแล้ว ปีหน้าก็ได้
เหลืองงามเนาะ เห็ดระโงกเนาะ
แม่น
ระโงกเหลืองครับผม
โอ้ย
เดี๋ยวว่าเรื่องมีเท่านี้ฮะ
จังหวะ หาเคลียร์มันอีกดู
คือเป็นไข่ว่านั่นบ่ อาจจะมีนายว่ะ จักดอกละ
ได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอก 10 ดอก เกือบ
กะต่าเพิ่นครับพี่น้อง เนี่ยครับ
ไป เรามองหาไปเรื่อย
ๆ ครับผม ไปหามันก่อนนะ ให้ยายแจ๋วเคลียร์ก่อนครับผม เพราะว่าจังนั้นเนาะ พี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดล่ะ ตามคาดอยู่บ่
ทำงานอยู่
ครับผม โกโก้ก็ทำงาน
มันหลุดด้วย
ป้าปามก็ทำงานเพิ่นว่า
ฝนตก
พี่น้องครับผม แต่ว่าก็จากบานเนี่ยแล้วเนาะ เนาะ
โอ้ย บ่ฮู้ว่าเห็ดออกอีกนี่แล้ว ก็บ่ได้มาเบิ่ง
ครับผม
เอาคือเก่า
เอาคือเก่าละครับ บานก็ได้ บานเฮาก็ไปเพิ่มประสิทธิภาพเนาะล่ะเนาะ
จ้า เฮ้ย นี่มาเอาตัวมันงามๆ บัดนี้
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ป้าปามก็ทำงานพี่น้องเอ้ย ไม้เก่าไม้เดิมแล้วครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนเจ้าของเนาะน้องเนาะ
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาให้เบิ่งแหน่ มันเห็นอยู่เนาะกล้องมาไวบ่ได้ครับผมมันซ่ามันสั่นโอ้ดอกงามอีหลีดอกใหญ่พร้อมครับพี่น้องสามดอกนี่ไหมอื้อหือดอกนี้มันคัก
งามคักอวบ
สุดยอดสุดยอดครับผม
อวบ
ออกหน่อยครับผมตัวดอกงามเนาะล่ะดอกใหญ่
นี่มาสิมามามาพี่อันนี้อ้อมข้างพี่ดู
ถ้าพูดอย่างนี้ครับพี่น้อง
อันแห้งบานแห้งไอ้โก้
ครับครับครับ
โอ้เข่าแล้วดูดิฮะดูล่ะ
บ่เท่าครับมันเกิดดนซื่อ
เอาเปิดดูถ้าเอาได้ตัวใดมันกินได้ถ้าก็กินได้เนาะ
กินได้อยู่ครับดอกนี้
งามอยู่ดอกนี้
ครับผม
โอ้ย
ซุมันบานเขาก็เอาไป
มันกินได้อยู่นี่
เออตัวาได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าที่เอาไปมักแล้วก่อนครับผมรอบนี้ซุมันบาน
ฝนตกลองเฮ็ดมึงบ่น่ะเฮ็ดเจือ
ลองปาดดอกมันบ่ดูล่ะเพิ่นว่าเสื้อมันอยู่ไสเพิ่นว่าเสื้อเห็ด
มันก็สิ
ที่มันหลายที่สุดครับใต้ดอกครับผมตัดออกมาให้พี่น้องดูเขาห้องหยังสปอร์บ่
แม่นค่ะ
นี่ครับผมมันจะออกอยู่ใต้ดอกนี่ครับผม
แต่ว่าเฮาก็บ่ทันเคยดอกเนาะเฮาว่าเฮาสิลองเนาะ
พวกหยังก็มีแต่ว่าหันหน่อย
เฮาบ่ทันเคยเพาะดอกเฮาหาซีดอกอยากลองเมืองนี่แหละโอ้ยมุนไปเลย
โอ้กระตาหน่อยพี่น้องเอ้ยเต็มหมวกหลอก
กระตาน้อยนี่แหละนี่เอาคือเก่าตัวนี้ก็เฮ็ดนั่นนั่นโอ้
เอาไอ้ที่มักใส่ถัง
เฮ็ดลองเมืองเนาะ
ครับผม
ถือมันเป็นคือเพิ่นเด้นี่แต่เพิ่นว่า
เปลี่ยนครับเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไม่ให้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดได้ผลมาแล้วดอกนี้เป็นสั้นเนาะ
เฮาบ่ทันได้เคยปลูกเด้เฮาบ่ทันนั่นโอ้มันเปื่อยไหมเปื่อยแห้งแท้
นี่ละนี่ละมันให้เข้มข้นเพิ่นว่าหั่น
บ่เอา
เข้มข้นเพิ่นว่าตอนนั้นเขาจังไปแยกออก
เฮ็ดมันก็อยากอันนี้แล้วบ่เอ้าไปบัดทีนี้ย่างต่อเฮาหามาห่ม
ว่าแต่เฮ็ดปวกออกอย่างเดียวว่าแม่นเนาะล่ะเนาะเฮ็ดละโงกก็ออกคือกัน
แม่นเฮ็ดละโงกก็ลอยออกว่าแม่นว่าแม่นบันเบิดอ่อนนี่แล้วปะไปต่อเฮาฮะยืนมือขัดแอวเห็นแล้วบ่
พ่อละครับ
<laughs>
เฮ็ดปวกไหมล่ะ
โอ้เห็ดปวกตับเห็ดปวกตับ
ปวกตาบอันรุ่นใดอันนี้ ปวกตาบรุ่นใดน้องว่า
จักรุ่นใดแล้ว เอาเก็บมาเลยอ้าย
เอาเก็บไว้ไหม อ้ายสิเป็น
โอ้ เพิ่นอยากเป็นมือกล้อง เอาซั่น โอ้ย เฮาไปได้
มาเหยียบกับบ่
ใส่
แล้ว
อันนี้ขาบ่ยาวดอก
เห็ดปวกตาบอันขาสั้น อยากบานแน่เนาะหล่าเนาะ แม่นบ่
บ่ว่าจะอยากบานแล้ว อยากไปทางอันพุ้นละ
บ่ อันนั้นกินมันได้
ฮะ
แมงกินได้ อะไรวะ
ขามัน
นั่นแหละแมงกินเห็นบ่แมง
เอาบ่
เอา เอา เอา
เอา เดี๋ยวจักหน่อยก็เด้อ
บ่ต้องขูดดอก
ขี้ดินเปื้อนมือเฮ้ย
ดอกน้อยก็มีเด้อ
ขาบ่ยาว เห็ดปวกอันนี้
ขาบ่ยาว
เอาไปป่นเด้อ เอาไปต้มป่น
ปิ้งได้
ปิ้งบ่
แม่นครับ ป้าอ่างเพิ่นปิ้ง ปิ้งเห็ดแล้วก็ปิ้งเขียดมาป่นใส่กัน
โอ้ย แม่นอีหลีหั่นแหละ มันก็แซ่บ
โอ้ย เข้ากันขนาดเลย
แม่นแม่นแม่น
ไปกินนำเพิ่นเมื่อคืนนี่ แซ่บอยู่
ปิ้งเนาะแซ่บ ปิ้งบักพริกใส่พร้อมเลย
อันปิ้งพริกสดนะ
แต่เฮาสดมันก็ยังไคกว่าแกงเลย แต่ผู้
อันนี้บ่แม่นเห็ดบ่นี่ฮะ นั่นล่ะ ถ้าว่าเห็ดตัวนี้ ใช่ นี่แม่ นี่แม่
ขา
เออ ดอกมัน
ขาได้ ขา ขา โอ้ ขาบ่เอาดอก
มันบ่เอาดอก บ่เอา ไป ไป
ทางไหนอีก
หาไปเรื่อยครับผม
อันนี้มันเห็ดหยังคือเป็นจุ่มๆ จังซี่คะนี่ โอ้ เห็ดปวก <laughs> คือมีดอกเดียว เพิ่งสิขึ้นเนาะค่ะนี่ โอ้ ปาดขาได้แค่นี้ เอ้า ฝนตกเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้มันก็เละนะ ขาเพิ่นยังดีอยู่ เห็ดอันนี้ขาบ่ยาวปานใด เห็ดปวกอันนี้ เห็ดปวกขาสั้น ไปปิ้งป่นเนาะค่ะเนาะ ออกมาเป็นแถวเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หมู่ใหญ่บ่อยู่ทางพุ้นน่ะ ดอกงามๆ เลยค่ะนี่ ดอกใหญ่มากพี่ อยู่ไสอ้าย โอ้ พี้เด้ พี้น่ะ ออกใหญ่มาพี้น่ะ พี้เด้ พี้เด้ เห็ดปวกจิก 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 ดอกงามอยู่เด้
โอ้ มีดอกหนึ่ง
ออกมาเป็นนี่ เป็นแถวมาจังซี่เลยนี่
มันจะเลื่อนนี่เนาะ
เออ นี่ก็เป็นสายมานี่เลยนี่ อยู่ไส พุ้นน่ะ เพิ่นย่างหาถา พุ้นเพิ่นย่างกับเพิ่นทางข้างหน้า
มันเป็นสาย เป็นคู่นี่ไปเลย
โอ้ หลายขนาดบ่ เอ้า
อันนี้ยังหนุ่มดอกงามๆเลยเด้นะ
ยังงามอยู่ พอดีแกง
แม่น
ใส่ละ
ออกไปสายไปนี่แหละ แนมเบิ่งว่ามันเห็ดแล้วนะมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งกัน
พี่เด้ พี่เด้ พี่น่ะ พี่เด้ ป๊าด พี่น่ะ ป๊าด
คือต้องออกไปสายไปนี่ยังวะ อือหือ แต่มันเป็นจิกกันจอมดำนี่เนาะ
แม่นอ้าย มันพอเอาแต่มื้อวานมันเน่า เขาบ่ได้มาเบิ่ง
เลือกเอาดอกนี้มันพอเอาแหละ
เออ มันเปื่อย ฝนตกใส่
เดี๋ยวเปื่อยบ่เอา
เออ เขาบ่เอา เอาแต่งามๆเนาะ
ครับผม
อ๋อ นี่เป็นจุ่มเป็นเปิงเลยนะ โอ้ เสียดาย
ตัวมันจากขนาดนั้นแหละ เอ๊ะ มาหน่อย
โอ้ มันเปื่อยเว้ย พอเอาแต่มื้อวาน คันฝนบ่
นี่นะ ตกใส่ ดอกใต้พุ่มนี่นะ
ก็สิงามอยู่นี่ โอ้ เสียดายจังเลยว่ะ ได้บ่ตัวนี้
บ่น่าจะได้นะ
คันแม่นผู้บ่นี่ก็เอาได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ เอาเลย มันนั่นก็ แต่ว่าหมู่นี่อาจจะได้อยู่นี่
มันบ่มีอึดเฮ็ดอึดกินปานใดนะ
โอ้
ปาดละ
ไปสิ ไปสิ
เอาตัวนี้เอาเนาะ แต่ว่าอยาก โอ้
แต่มันบ่อ่านก็บ่เอา
เอาเทศนี่มันฝนตกเด้ค่ะ
บ่ เกิดโดนตั้งแต่เมื่อวาน โอ้ย หล่นกับตาเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ได้
คนมันพอเอาเด้โก้ แต่เมื่อวานเฮาผัดบ่ได้มาเลาะเนาะ
เมื่อวานเด้อ
เห็ดออกหลายอีหลีเด้ ผู้ใดก็ว่าเห็ดปวกออกหลาย โอ้ย บ่งาม
มันบ่งามบ่ละ แต่ก็หล่นกับตาแล้วล่ะ
กะตาหน่อยโพดบ่ นี่นะ โอ้ พุ่นน่ะ
ได้อยู่
โอ้ งามเบิดนี่ โอ้ บ่ได้อ้ายนี่
นี่แม่ดอกนี่แม่
นี่บ่
เออ เอาแล้วมันงามอยู่เด้
ได้อยู่ เดี๋ยวได้อยู่ดอกนี่ ได้ดอกนี่
งามดอกนี้ก็ได้ โอ้ย
โอ้ย เอ้า ได้อยู่ แข็งอยู่
นี่ดอกน้อยอัน
ไป
มันกำลังสิออกไป
นี่บ่
แม่น
ว้าย ออกมาได้ค่ะ มัน
แม่เติบเลย แต่ว่ามันขาหักใหม่เนาะ โอ้ย เกือบบ่จิ้มมึงเนาะ ทางหลังเนี่ยครับเนาะ ได้บ่
โอ้ เสียดายเนาะ เสียดายจังเลย
บ่งามบ่เอาเลย ผู้น้อยเห็นไอ้หมู่น่ะงามเลย หมู่น่ะเอามันไปเอาหมู่งามบ่ไป
ไปซะ งาม
โอ้ เห็ดปวกออกหลาย คันบ่เก็บกะเน่าถิ่มกะเสียดายพี่น้องเอ้ย ตรงไป ตรงไปเรื่อยๆ พี่เริ่มตั้งพี่เลยพี่ลาพี่
เมื่อเขาก็มาเอาอยู่นั่นเด้ อยู่นั่นละ เมื่อนั้นได้เห็ดปวกตาบ ที่ว่าเอาไปเก็บเอาไว้เถียงค่ะแม่
แม่นบ่
แม่นเลย เอาอยู่หั่น ดอกงามคือหยัง เห็ดปวกตาบ เฮ้ย
โอ้ กล้องอันนี้บ่สั่นแฮงปานใดเนาะ จังว่าบ่สั่นแฮงปานใดเด้อล่ะ ย่างไว นี่ครับพี่น้อง งาม
ตัวเห็นบ่พุ่นน่ะล่ะ จะเบิ่งละพุ่นน่ะ มันเน่าพุ่นน่ะ
เออ
มันแต่มื้อวานนี่เด้อนี่พุ่นน่ะ เนาะ
วานนี่แหละ ฝนตกความนี้เมื่อคืน
แม่น มันตกใส่ เอาก็ตัวมันเอาได้อยู่นะ ดอกแข็งๆ นี่ที่เป็น
เต็มกระตาเลย
เอาดูสิ
ปวกออกเยอะ
ต้นหยัง ต้นกอบ่แม่น
ก็กออะไร
แม่นบ่
แม่น
นี่ล่ะป่าเห็ดในอนาคตนี่
กอตัวเป็นกออันนั้นนะ
ฮะ กอหยัง
กออัน ภาษาบ้านเฮาฮ้องกอขี้หมู
กอขี้หมู
ครับผม
โอ้ เอาตัวนี้ก็ ขาคือสีใหญ่ๆ
บางถิ่นบางอะไรเขาจักสิฮ้องแบบใด ฮ้องบ่คือกันผู้ชม
นี่ขาใหญ่ๆ นี่ได้อยู่
เบิดตะบาดนี่
โอ้ ขาเนี่ย
เฮ้ย เบิ่งก่อนนะ เตรียมกระตาปักลอกเลย โอ้ย ไป จะมีจักรอบปลายรอบหนึ่งจะมาหาอีกแล้ว
มากินข้าวกันนะ
ครับผม ไปเบิ่งกันอยู่เถียงไปแล้วครับผม
จ้า
เนาะ ล่ะ ขึ้นไปอยู่เถียงพุ่นละ
ไปขึ้นเถียง เถียงนะ ให้พี่น้องข้างบนเลย
บ่
ทั้งข้างบนนี่ก็เห็ดปวกค่ะนี่
ครับ
ข้างล่างก็เห็ดระโงก
นั่นแหละ
เนาะ เอากระต่าน้อยมาโพด
อยากเอาเห็ดระโงกให้พี่น้องเขาเบิ่งนั่นแหละ โอ้ย บ่เป็นหยังเนาะ ปิดเลย
ยังหรอกค่ะ
ครับผม
ค่ะ คลิปนี้ถิ่นอีสานก็จะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ถิ่นอีสานแหน่เด้อค่ะ ถิ่นอีสานขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ